Hello everyone, welcome to English class with Teacher Jom. Today we're gonna study about can and can't. วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง can กับ can't กันนะคะ ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราดูที่ประธานของประโยคกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง คำแรก I ฉัน You คุณ We พวกเรา They พวกเขา He เขา She เธอ หล่อน It มัน ต่อไปเป็นคำนามนะคะที่เราใช้สำหรับเรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของ สถานที่ต่างๆ เราสามารถใช้เป็นประธานของประโยคได้เลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปเรียนรู้ที่คำแรกกันก่อน คือคำว่า can แปลว่า สามารถ หมายถึงสิ่งที่ทำได้นั่นเอง แล้วใช้ยังไงคะ เวลาเรานำมาใช้เพื่อแต่งประโยค เราก็จะได้โครงสร้างว่า ประธานบวกด้วยคำว่า can ตามด้วยคำกริยา เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะว่าประธานบวกด้วย can แล้วตามด้วยคำกริยา เราดูที่คำศัพท์ที่teacher ให้นะคะ นกภาษาอังกฤษก็คือ the bird คำว่าบินคือคำว่า fly เราไปดูนะคะในส่วนแรกกันก่อน นั่นก็คือประธาน the bird can ตามด้วยคำว่า fly นั่นเองค่ะ ได้เป็นประโยคว่า The bird can fly. The bird can fly. นกสามารถบินได้ ไปดูกันต่อเลยนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า can't ในแบบอังกฤษ แล้วถ้าแบบอเมริกัน เราจะพูดว่า can't ออกเสียงได้สองแบบนะ can't and can't ย่อมาจากคำว่า cannot แปลว่า ไม่สามารถ หมายถึงสิ่งที่ทำไม่ได้นั่นเอง เวลาเรานำมาแต่งเป็นประโยคนะคะ ก็จะได้เป็นประธานตามด้วยคำว่า can't ตามด้วยคำกริยาของเรานั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าคำนี้นะคะ teacher ให้คำศัพท์คำว่าอะไรมา ไปดูกันเลยคำนี้นะคะก็คือผู้ชายนะคะ ในข้อนี้teacher ให้คำศัพท์คำว่า walk แปลว่าเดิน เราไปดูที่ประธานคือคำว่า he ตามด้วยคำว่า can't ตามด้วยคำกริยาคือคำว่า walk นั่นเอง เราก็จะได้ประโยคนะคะว่า He can't walk. He can't walk. เขาไม่สามารถเดินได้นั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่าง และแต่งประโยคไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
Three, two, one.
คำแรกนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาว่ายน้ำ คำว่าว่ายน้ำภาษาอังกฤษนะคะ คือคำว่า swim swim แปลว่าว่ายน้ำ ถ้าเราจะบอกว่าเขาสามารถว่ายน้ำได้ เราได้เป็นประโยคว่า He can swim. He can swim นั่นเอง ถ้าเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ เราก็จะได้ประโยคว่า He can't swim. He can't swim นั่นเอง ไปดูกันต่อเลยค่ะ ผึ้งตัวนี้นะคะสามารถบินได้ ภาษาอังกฤษคือคำว่า fly นะคะสำหรับคำว่าบิน ไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราจะแต่งประโยคเราจะได้เป็นประโยคว่า The bee can fly. The bee can fly. แล้วถ้าผึ้งขาหักอยู่หรือปีกหักก็ไม่รู้ไม่สามารถบินได้ เราได้ประโยคว่า The bee can't fly. The bee can't fly นั่นเอง ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังถูพื้นทำความสะอาดอยู่ค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า clean clean แปลว่าทำความสะอาด ถ้าเธอสามารถทำความสะอาดได้ เราใช้ประโยคว่า She can clean. She can clean. แล้วถ้าเธอไม่สามารถทำความสะอาดได้นะคะ เราก็จะใช้ว่า She can't clean นั่นเอง She can't clean. คำต่อไปเลยค่ะ คำนี้นะคะ เด็กๆเล่นฟุตบอลกันอยู่นะคะ ซึ่งพวกเขากำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่อย่างสนุกสนานเลย คำว่าเล่นฟุตบอลคือคำว่า play football. Play football. ถ้าพวกเขาสามารถเล่นฟุตบอลได้ เราได้เป็นประโยคว่า They can play football. They can play football. ถ้าพวกเขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ ได้ประโยคว่า They can't play football. They can't play football. ไปสู่ช่วงการฝึกกันเลยค่ะ Let's practice. Can or can't ไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกเลยคำว่า sing ร้องเพลง ถ้าเธอหรือหล่อนสามารถร้องเพลงได้ เราได้เป็นประโยคว่า She can sing. She can sing. แล้วถ้าตรงกันข้ามกัน เขาปวดฟันไม่สามารถร้องเพลงได้ เราได้เป็นประโยคว่าอะไรคะเด็กๆ ได้ประโยคว่า He can't sing. He can't sing นั่นเอง คำต่อไปคำว่า jump jump กระโดด พวกเขาสามารถกระโดดได้ ได้เป็นประโยคว่าอะไรคะเด็กๆ They can jump. They can jump. ถ้าพวกเขาไม่สามารถกระโดดได้นะคะ ป่วยอยู่เจ็บขาอยู่ไม่สามารถกระโดดได้ ได้เป็นประโยคว่า They can't jump. They can't jump นั่นเอง มาสู่แบบทดสอบที่เด็กๆต้องทำนะคะ ก็คือใบงานแรกให้พวกเราเนี่ยอ่านประโยคคำสั่งแล้วก็เอาลงมาเติมว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นข้อ 1 คำว่า read แปลว่าอ่าน ถ้าเราสามารถอ่านหนังสือได้ เราได้ประโยคว่า I can read เป็นต้น ถ้าเราสามารถวิ่งได้ เราก็แต่งประโยคเลยค่ะว่า I can run นั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดู มาดูที่ใบงานนี้กันบ้างนะคะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นรูปภาพสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย และมีคำศัพท์มาให้ อย่างเช่นข้อ 1 คือคำว่า walk ข้อ 2 swim ข้อ 3 fly และข้อ 4 climb ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพ แล้วก็บอกว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยสามารถเดินได้ ว่ายน้ำได้ บินได้ หรือปีนป่ายได้ไหม แล้วให้เราสังเกตว่าเราจะเติมคำว่า can or can't ในประโยคนำมาแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ก่อนจากกันไปวันนี้เด็กๆ อย่าลืมทบทวนเนื้อหา และทำงานส่งกันด้วยนะคะ ลากันไปแล้วค่ะทุกคน Goodbye.